สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้จะพามาชมสวนทุเรียนนะครับที่บอกได้เลยว่ายังเป็นต้นเล็กอยู่เลยครับเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของสวนครับว่ามีวิธีการดูแลทุเรียนเล็กๆแบบนี้อย่างไรบ้างสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายวันชัยแก้วถังครับ อยู่หมู่ที่5ตำบลบางขันอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
สวนทุเรียนของพ่อมีทั้งหมดกี่ต้นครับ
360 ต้น
ปลูกแบบคู่
กับคู่
พันธุ์อะไรครับ
หมอนทอง
อายุเท่าไหร่แล้ว
10 เดือน
10 เดือนเองอุ้ยทำไมสูงเกินหัวแล้ว
ใช้โกทีดิ
นี่ใช้โฟที
<laughs> นี่ถืออยู่นี่
เอามาใช้
เอามาใช้
ตอนแรกเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
อ้าวแล้วทำไมถึงเชื่อ
มีคนใช้นายปิชารัตนบุรีใช้ต้องไปดู
โอ้ประกาศชื่อเลยนะ
ตั้งก่อน ต้องไปเขาใช้ก่อน
เขาใช้ก่อน แล้วเราไปเห็น
ไปเห็น
แล้วพอเอามาฉีดเชื่อไหม
ใช่เชื่อ
ฉีดไปกี่ครั้งละ
ถ้านับมันไม่ได้นับแต่หลายครั้งแล้วแหละ
หลายครั้งแล้ว
ใช้ไปหลายทอง สัก 8 ทองได้มั้ง
อ่ะ
ประมาณ
8 ซองแล้ว ก่อนหน้านั้นน่ะ นะครับมันไม่เป็นแบบนี้เนาะ
ไม่เป็นมันใบจะใบเล็กใบมันก็เหลือง มันไม่เขียว
อ๋อไม่เขียวขึ้นไม่ได้แทงยอดแบบนี้
ไม่ใช่ต่อยอดนี่พอนี่แก่มันก็ต่อไปเรื่อยเลย
นะครับ
มันต่อนั่นดูทุกเหมือนทุกต้นมันต่อเหมือนใกล้เคียงกัน
ก็คือพูดง่ายการเจริญโตปกติ
ใช่ปกติ
นะครับจากที่แบบไม่ค่อยโตเหลือง
เหลือง
แล้วปุ๋ยใส่มากขึ้นหรือลดลงยังไง
ลดลงเลย มันเขียวจะใส่ทำไมมันต้องใช้เงินเยอะนุ่งใส่ปุ๋ย
เอาปุ๋ยแพงเหรอ
สอบเป็นพันพันกว่านู่น
<laughs> ปุ๋ยแพงเลยใส่น้อยลง
ใส่น้อยลง
ขยันฉีดเอาเนาะ
ฉีด
นะ แล้วแบบนี้จะใช้ต่อไปไหม
ใช้ต่อไปครับ
นะครับมีความมั่นใจในสินค้าของกลุ่มโฟทีเนี่ย
โฟที
กับการดูแลต้นทุเรียน
ครับ
นะครับอยากฝากบอกพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนอย่างเรา อย่างไรบ้าง
ขอให้พี่น้องเชื่อได้เลยครับว่าผมก็ใช้มาแล้วครับ
นะครับ เห็นผลชัดเจน
ไม่เชื่อเห็นผลชัดเจนไม่เชื่อมาดู
นะเหมือนกับที่เราไปดูของเขา
ใช่ต้องมีอาจารย์ไม่มีอาจารย์ถ้ามีอาจารย์ก็ทำไม่ถูก
สุดยอดจริงครับท่านผู้ชมนะครับถือว่าการดูแลต้นทุเรียนอายุเพียง10 เดือนเดี๋ยวลองยืนดูที่ความสูงมัน
ครับ นี่
โอ้นี่นะโอ้โหนี่ถือว่าเจริญเติบโตรวดเร็วเนาะ
รวดเร็ว
สมบูรณ์มากเลยครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่บรรชัยมากครับเปิดสวนทุเรียนนะครับหมอนทองขนาดเล็กให้เรามาเยี่ยมชมดูอายุเพียง10 เดือนเท่านั้นเองแต่มีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆวันนี้ผมต้องขอบคุณพี่บรรชัยนะครับ ณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ